ชอบนอนฟังธรรมะเปิดบทสวดมนต์แล้วก็หลับไปอย่างนี้จะได้บุญไหม สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ การเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอนจนเผลอหลับไปอย่างน้อยในช่วงแรกของการฟังเรายังจะได้รับฟังธรรมะและได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้างเป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองก่อนเข้านอนเสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้นเป็นทำนองที่ราบเรียบเป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุขสงบสบายใจและช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลายร่างกายรู้สึกปลอดภัยและได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นนั่งนอนยืนเดินเขาไม่ได้ห้ามนอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยก็ดีฟังไม่ทันจบก็หลับไปเลยก็ดีมันก็มีประโยชน์อยู่บ้างแต่การฟังธรรมหากต้องการให้ได้ประโยชน์ที่สุดคือการฟังขณะจิตตื่นจิตนิ่งและจิตสงบคือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ที่ตรงนั้นไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกให้รู้สึกอยู่กับตัวของเราเองไม่ไปคาดหมายปรุงแต่งอะไรหรือตีความหมายอย่างไรให้มากมายเพราะในขณะที่ฟังจิตของเราย่อมได้รับความสงบและจิตที่สงบจะเกิดความสงบในขณะที่ฟังเทศน์การฟังธรรมเพื่อให้เกิดบุญบารมีต้องอยู่ในภาวะที่จิตสงบพร้อมที่จะรับฟัง บางคนชอบเปิดฟังธรรมก่อนนอนรู้สึกลื่นหูและทำให้ฟังสบายแต่ก็เกิดความสงสัยว่าการนอนฟังธรรมแล้วเผลอหลับไปจะได้บุญไหมหรือจะเป็นบาปหรือเปล่าลองมาฟังคำตอบ หากนอนฟังธรรมจนหลับแสดงว่าธรรมะทำให้จิตใจสงบและก็เข้าภวังค์ไปเลยซึ่งจะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ได้ที่ว่าดีเพราะจิตสงบร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัยต่อไปพอไปฟังธรรมะที่ไหนหรือจิตสงบเมื่อใดมันก็จะเกิดอาการง่วงได้ง่ายคนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพชาติก่อนเคยเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตจึงสนใจและเอาใจจดจ่ออยู่กับการฟังตลอดเวลามีความกระตือรือร้นในทางก้าวหน้าอยู่เสมอจึงฟังด้วยความสุขใจอิ่มเอิบใจการฟังธรรมจึงควรฟังด้วยความเคารพตั้งใจตริตรองหรือจะนอนฟังก็ได้แต่ถ้านานไปจนฟังเพื่อหลับง่ายเราจะได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดจากธรรมะได้อย่างไร ในธรรมัสสวนสูตรกล่าวว่าการฟังธรรมะมีอานิสงส์5อย่าง คือ 1. ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง และได้เรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ 2. สิ่งที่เคยได้ฟังแล้วทำให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น 3. สามารถแก้ข้อข้องใจบรรเทาความสงสัยในเรื่องนั้นๆได้ 4. ทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม 5. จิตใจย่อมผ่องใส คือสะอาด สงบและสว่าง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก การได้ยินได้ฟังธรรมะก็เป็นของยาก ถึงแม้ในสมัยนี้จะมีการแสดงธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ความยากนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีการแสดงธรรม ความยากนั้นอยู่ที่ใจของคนที่ไม่อยากจะฟังธรรมะต่างหาก เพราะในใจคนส่วนใหญ่ยังมีกิเลสครอบงำอยู่ กิเลสนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนกับก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ ส่วนธรรมะของเปรียบเทียบกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ถ้าดวงอาทิตย์ถูกก้อนเมฆบดบังไว้ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถที่จะฉายลอดออกมาได้ ฉันใดจิตใจของผู้มีกิเลสหนาถูกปกคลุมห่อหุ้มอยู่ จะเป็นจิตใจที่ไม่ชอบฟังธรรมะ ลองถามตัวเองดูสิว่าปีปีหนึ่งเราฟังธรรมะมากน้อยสักเพียงใด ทั้งที่ธรรมะก็อยู่ทั่วไป ทุกวันนี้สะดวกสบาย สื่อโซเชียลออนไลน์ก็ทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้น แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยสนใจ นี่จึงทำให้ยากขึ้น ทั้งที่ธรรมะเป็นของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดบนโลก เมื่อเปรียบเทียบถึงคุณค่าของธรรมะแล้ว ไม่มีอะไรจะมีคุณค่ายิ่งกว่าหรือดีเท่ากับธรรมะ แม้แต่ชีวิตของตัวเราเองนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังทรงสอนให้สละเพื่อรักษาธรรมะ เพราะธรรมะจะเป็นสิ่งที่ดูแลรักษาจิตใจให้เจริญรุ่งเรือง ให้ไปสู่สุคติ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตที่ปราศจากธรรมะนั้นอยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะจิตใจที่ขาดธรรมะก็จะเป็นจิตใจที่มีความรุ่มร้อน มีแต่ความทุกข์ มีแต่กองเพลิงที่คอยเผาผลาญอยู่เสมอ ถ้ามีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีธรรมะก็สู้ไม่มีเสียดีกว่า ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้รักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิต ถ้าจะต้องตายเพื่อรักษาศีลก็ให้ตายไปดีกว่าที่จะเสียศีล แต่บางคนกลับคิดตรงกันข้าม คิดว่าชีวิตนี้สำคัญจะต้องรักษาให้ได้ด้วยทุกวิถีทาง ถ้าจะต้องลักขโมยอาหารมา ก็ลักขโมยมา ถ้าจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยิงนกตกปลา เพื่อจะได้อาหารมาเลี้ยงชีพ ก็จะทำ นี่ก็เกิดจากจิตใจที่มีกิเลสความมืดบอด ครอบงำอยู่นั่นเอง อย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านได้ปฏิบัติชำระกำจัดกิเลสตัณหาอวิชชาโมหะความมืดบอดที่ครอบงำจิตใจจนหมดสิ้นทำให้ทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งต่างๆที่บุคคลที่มีกิเลสตัณหาโมหะอวิชชาครอบงำอยู่ไม่สามารถเห็นได้คือทรงเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นมรรคผลนิพพานเห็นการเวียนว่ายตายเกิดเห็นกรรมเห็นวิบากเห็นว่าสัตว์ชนิดนี้บุคคลชนิดนี้ทำกรรมชนิดนี้จะต้องไปเกิดไปเสวยวิบากกรรมชนิดนี้เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วค่อยดับไปเป็นธรรมดาเวลาได้มาก็ดีอกดีใจแต่เวลาสูญเสียไปนี่น้ำตาแทบกระเด็นร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนถึงกับไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้ต้องทำร้ายชีวิตของตนเองเพราะไปหลงติดอยู่กับสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเพราะไม่มีแสงสว่างแห่งธรรมไม่มีธรรมะมาคอยกระซิบคอยบอกคอยเตือนคอยเหนี่ยวรั้งจิตใจแต่สิ่งที่จิตใจต้องการนั้นคือความสงบปราศจากความวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆจึงต้องแสวงหาที่สงบสงัดวิเวกต้องออกจากบ้านจากเรือนเพราะอยู่ในบ้านในเรือนมีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะเมื่ออยู่กับคนแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะคนนั่นแหละเป็นตัวที่ยุ่งที่สุดคนที่มีกิเลสนี้เป็นตัวยุ่งมีปัญหามากเพราะไม่รู้จักคำว่าพอนั่นเองบทสวดมนต์ก่อนนอนนับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้โดยที่ในแต่ละวันเราต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมายทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุขไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆที่ทำให้ชีวิตวุ่นวายเมื่อกลับถึงบ้านเราต่างก็ต้องการเวลาพักผ่อนอยากนอนหลับสบายเพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆการท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้เรามีสมาธิจิตสงบผ่องใสอีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวันให้กับเพื่อนมนุษย์หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลกเมื่อเรามีสมาธิจิตใจเย็นลงจะทำให้เรานอนหลับสบายตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใสพร้อมที่จะสู้ไปกับงานหรือการเรียนได้อย่างมีความสุขซึ่งในบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้นไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตามล้วนแล้วแต่มีอานุภาพในตัวเองอย่างมากมายอีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดที่ดีๆที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันอย่างราบรื่นฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดียิ่งปฏิบัติทุกวันก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องสมาธิปัญญาทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบและใจเย็นมากขึ้นการฟังธรรมนั้นหาโอกาสได้ง่ายเพราะทุกวันนี้สะดวกสบายหลายช่องทางแต่ในความเป็นจริงหากเราพิจารณาระยะเวลาตลอดสังขารแล้วเราย่อมเห็นได้ว่า การได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่เป็นโอกาสที่ยากยิ่ง ดังที่เราจะได้เห็นว่าคนในสมัยพุทธกาลได้ให้ความสำคัญแก่การฟังธรรม และไม่ยอมให้เรื่องอื่นๆมาเป็นอันตรายแก่การฟังธรรม ในเมื่อเราได้มีโอกาสอันดีแล้ว เราจึงไม่ควรปล่อยโอกาสอันดีนี้ผ่านเลยไป จึงควรที่จะแบ่งเวลาเพื่อฟังธรรมตามที่สมควรแก่ธรรม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ